หูยเยอะมาก ปากแซบสมชื่อ <laughs> ปากเบิร์นเลยเผ็ดจัด วันนี้ผ่านมาเจอก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อยู่แถวแถวสุขสวัสดิ์นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อร้านปากแซบนะคะ ลวกจิ้มคือเยอะมากแล้วก็ใหญ่มาก กากหมูของเขาเด็ดมากทุกคน ชิมไปแล้วคืออร่อยมาก เขาบอกว่าถ้ามาบ่ายก็คือหมดนะ ลูกชิ้นค่ะพริกเยอะมากเวอร์ หูยเยอะมาก อืมอืม อืม อืมโคตรแซ่บ อืม อืมหมดเร็วนักใช่ไหม กินให้สะใจลูกชิ้นปิ้งนะคะ อันนี้เนื้อ อันนี้หมู อืมอืมน้ำจิ้มแซ่บอร่อยอร่อยลวกจิ้มหมูผสมเนื้อนะคะ ตับลวกแล้วเราก็ใส่กากหมูลงไป อืมอืมน้ำจิ้มอร่อย หมูชิ้น อืม เนื้อกับลูกชิ้น อืม ร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือปากแซ่บนะคะ อยู่ปากซอยราษฎร์บูรณะ ยี่สิบห้า ค่ะ